นี่คือปูที่ซื้อมานะคะ ได้จำนวนหกตัวค่ะ ต่อหนึ่งกล่อง มีกล่องใหญ่ไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดนัดสัญ สัญจรค่ะ เป็นตลาดของ อาหารทะเลค่ะ ที่เขามาตั้งอยู่ที่บิ๊กซีสุรินทร์ในตอนนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องที่เราซื้อมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องที่ใหญ่สุดพรีเมียมของเขาเลยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้มาพร้อมน้ำจิ้ม นี่แบบนี้เลยกล่องนึง เอ่อ เจ้าของร้านเนี่ยอ้างว่า ปูจำนวนเท่านี้ก็คือว่า เอ่อ กิโลครึ่งค่ะ ปูกิโลครึ่ง เนี่ยค่ะ ที่เอามาขายแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่ว่าได้อยู่ประมาณหกตัวค่ะ ได้ปูประมาณหกตัว ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้หรือมีข้อมูลก็แชร์บอกกันได้นะคะ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ เอ่อ มา ตำน้ำจิ้มค่ะ ก็จะเทถั่วลงไปเลยค่ะ ถั่วดินคั่วค่ะ แล้วก็จะตำให้ละเอียดนะคะ อืม แล้วก็ทำง่ายๆเลยทุกคน น้ำจิ้มที่เขาให้มา อย่างนี้เลยนะ เปิด เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย แบบเนี้ย อันนี้คือล้างผักเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หมึกล้างเสร็จแล้วเตรียมลวกค่ะ อันนี้ก็เข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ด่วนๆ ตอนนี้ดูเหมือนน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ลวกหมึกกุ้งเลยค่ะ น้ำนี้อย่าลืมใส่เกลือไปนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ อันนี้กุ้งกับหมึกลวกเสร็จแล้วนะคะ ว้าว อันนี้อาหารของภาคค่ำเรานะ
ด้วยแช่ แล้วผม นี่กี่เดือน
ดูบรรยากาศเด้อ
เหมือนไทยแลนด์มาก
อืม ก็ไทยแลนด์นี่แหละ นี่ วงพาข้าวจ้าวันนี้ อร่อยไหมแอนดี้
กระปูอร่อยมาก
ก็ปูอร่อยมากนะลูก อือหือ
อันนี้ปูทะเล เมื่อวานนั้นไปเจอกับกับตลาด ปูปู
นะ
เนี่ย ก็
โอ้เด็กน้อยเห็นปูอ้ำ อร่อยไหมลูก เย้ อร่อย อือหือจ้ำน้ำจ้ำน้ำจ้ำของเด็กใช่ไหม
อันนี้กินไม่ได้ อันนี้กินได้
เอ อ
We can eat กุ้ง
อือหือกุ้งไม่เอาแล้วตอนนี้
นี่
อือหือ
นี่
บึงสีหนาฟินไหม ฟินไหมลูก อืม
โอ้ เจ็บปาก ยังมีเนื้ออยู่ นี่ กินได้นะ
อือหือ
บัวซามา
หนูเอาอันเล็กๆก็ได้ตัวเดี๋ยวแม่เลือกให้เด้ โอ้ย
นี่คือชอบกิน
เหลือแต่เปลือก